พาไปดูเมนูอาหารนะคะ นี่คือไข่หกฟอง นี่คือผัก นี่คือกุ้งชุบแป้งทอดค่ะ และนี่ก็คือเนื้อค่ะ นี่คือเนื้อปลาค่ะ ส่วนนี่คือนมค่ะ นี่คือคุกกี้ค่ะ อันนี้กลายเป็นแครอทแล้วค่ะ อันนี้ก็กะหล่ำปีค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ และกล้วยค่ะ เค้กก้อนเล็กค่ะ เค้กก้อนใหญ่นะคะ สวยไหมคะ น้อยหน่านะคะ หมีน้อยจอมซน หมีน้อยสองจอมซนมีแฝดด้วยนะคะ มีองุ่นด้วยค่ะ มีส้มด้วยค่ะ กล้วยมีอีกใบหนึ่งแต่เป็นใบเดียวค่ะ แล้วก็มีเงินทั้งหมดที่เก็บได้